เหมืองโพแทชคืออะไรทำไมนายกเศรษฐาถึงเร่งให้ดำเนินงานถึงกับบอกว่าถ้าทำไม่ได้ก็ให้ประมูลสัมปทานใหม่ TODAY มีคำตอบครับทุกคนรู้หรือไม่ครับไทยเราเป็นประเทศที่มีแร่โพแทชที่ดีเป็นอันดับ 2 ของโลกส่วนใหญ่พบแถวภาคอีสานแต่ว่าเราก็ยังไม่มีการทำเหมืองแร่โพแทชอย่างจริงจังครับแร่โพแทชจะเอาไปสกัดเป็นโพแทสเซียมในการผลิตปุ๋ยเคมีปัจจุบันไทยเรายังมีการนำเข้าปุ๋ยเพื่อทำการเกษตรอยู่ถ้าผลิตแร่โพแทชได้เองก็จะลดการนำเข้าได้นี่เองทำให้รัฐไทยพยายามผลักดันการทำเหมืองแร่โพแทชมาโดยตลอดโดยเฉพาะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้อนุญาตประทานบัตรการทำเหมืองใต้ดินเนื้อที่กว่า 26,446 ไร่ในจังหวัดอุดรธานีทิ้งทวนก่อนยุบสภาครับพอเข้ารัฐบาลปัจจุบันวาระนี้ก็ยังถูกผลักดันต่อโดยเศรษฐาได้สั่งเร่งรัดให้ผู้ได้รับสัมปทาน 3 เจ้าเริ่มดำเนินงานสักทีครับเศรษฐาให้เหตุผลครับว่าแร่โพแทชมีความต้องการสูงเช่นในจีนหากนำไปขายจะได้ราคาดีขณะที่ชาวบ้านตำบลห้วยสามผ้าจังหวัดอุดรก็ออกมาต่อต้านอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่ากระทบที่ดินทำกินแร่ไหลปนเปื้อนทำให้น้ำเค็มซึ่งชาวบ้านก็จะใช้มติอบต13 หมู่บ้านค้านไม่ให้เหมืองนั้นเกิดขึ้นแต่ถ้าเราไปดูราคาโลกจะพบว่าปัจจุบันโพแทชราคาตกอยู่ครับนิวเทรียนบริษัทปุ๋ยแคนาดารายงานว่าช่วงไตรมาสที่ผ่านมาราคาเฉลี่ยโพแทชอยู่ที่250 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันหรือว่าราวๆ 8,000 กว่าบาทครับติดตาม TODAY สำนักข่าว59วิ